แข่งขันยิ่งสูงยิ่งเรายากมาก ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ แล้วยังไงล่ะ อะไรคือขาย เอ่อ เมื่อสองสามวันก่อนเรามีการการสัมมนาเรื่องการตลาดนะคะ เราให้ทีมการตลาดเข้ามา ท่านอาจารย์แนะนำว่า ให้ความรู้ไปว่าการตลาดมันไม่ใช่การขาย และการขายไม่ใช่การตลาด แต่มันเอื้อต่อกัน นะคะ ตรงนี้วันนี้พี่เห็นประสานงานขายมาสองคอร์สเลย นะคะ และเนื่องจากว่าวันนี้เราก็จะเห็นทีมบางคนที่ยังเป็นใหม่ๆอยู่ ก็เป็นโอกาสในการเรียนรู้ ส่วนรุ่นพี่ๆก็จะได้รู้ว่า เอ๊ะ ข้างนอกเขาทำกันยังไง นะคะ อะไรที่บางครั้งเราตอบลูกค้าไม่ได้ หรือเราคิดไม่ออก ท่านอาจารย์อาจจะมีคำตอบให้เรา แต่สิ่งนี้จะตอบหรือไม่ ก็อยู่ที่พวกเรามีคำถามให้เขาไหม
ขอเสียงปรบมือให้ท่านก่อนนะครับ เรามาทราบประวัติคร่าวๆนะครับ วันนี้ประวัติการศึกษานะครับ ท่านจบปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แน่นอนครับ ประสบการณ์ของท่านมีต่างๆมากมายนะครับ เช่น เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร พัฒนานักขายโครงการ Sport Hero บริษัท มหาวัฒน์
อย่าซ้ำ เวลาถ้าเกิดเราคิดว่าเราใช้วิธีการเหมือนกันแค่สมมติเพื่อนบอกว่าเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยให้อ่อนน้อมยกมือไหว้ก่อนก็ทำไงให้ของมันออกไว เออ ของมันออกไวทำยังไงให้ออกไว ทำไงให้ของออกไวเรียน marketing มาแล้วเนี่ยเหรอทำไงให้ของออกไว ทำยังไงให้ของออกไว
ต่างกันพวกกลุ่มบัวก็คือต้องเป็นแพ็กเกจ
อ่า ครับแล้วก็คุยอะไรกับเราก็ต่อรองอะไรยังไงไหมหรือว่ายังไง
ส่วนใหญ่จะคือคุยคุยคือจะคุยลักษณะของโปรโมชั่นคือจะเข้าจะสั่ง center แล้วก็กระจายมาทุกสาขาก็จะทำเป็นช่วงช่วง back to school อาจจะมีสินค้าที่เล่นได้
อ่า
ไม่เหมือนกันแต่ละที่อย่างแมคโครก็จะเรื่องราคาค้าก็จะเป็นแพ็คใหญ่
ไม่เหมือน อ่า
แต่บิ๊กซีพวกนี้ก็คือจะทำเป็นแพ็คเล็กแพ็คสามแพ็ค
โอเคติดขัดอะไรไหม อ่า โอเคไม่ทันกูกดไลค์อย่างเดียวแสดงว่าพวกหลังๆมีโอกาสกดไลค์อย่างเดียวเลย โอ้มีมีมีขอของที่ลูกค้าชอบไปฝากลูกค้าแล้วชีวิตจริงทำหรือเปล่า เขียนแล้วต้องทำได้ด้วยนะเออ แต่ที่นี่ถนัดซ้ายเยอะนะ คนถนัดมือซ้ายเยอะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณยังไม่คุยเนี่ยแสดงว่าคุณเสียโอกาสนะครับอ่ะเราได้เรียนรู้คนเรียนรู้อะไรต่างๆเยอะแยะแล้วนะครับ ประเด็นคืออย่างนี้ คนเราเนี่ย แต่ละคนมันจะมีอะไรครับ มุมมองที่ไม่เหมือนกัน ผู้ใหญ่ก็มองอีกแบบ เด็กวัยรุ่นก็มองอีกอย่าง ป่ะอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้นะครับว่า หากเราเจอสินค้าแต่ละตัว แล้วเราก็รู้แล้วว่าคนเนี่ยมีลักษณะเป็นอะไร ผมบอกไว้เลยร้านค้าเนี่ยต้องการอะไรไม่มากจากพวกเราหรอก ถูกไหมร้านค้าต้องการอะไรไม่มากจากพวกเรา
ค่ะคือไปส่วนใหญ่แล้วเราก็จะรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปพูดคุยเรื่องอื่นด้วยแล้วก็ตกมาที่การขายของและบริการ
อ่า อ่า
ค่ะ
เอาคุยเลยเหมือนคุยเหมือนคุยกับผมเนี่ย
ส่วนที่เราจะเล่นได้คืออะไร เราก็ต้องดูตัวสินค้าของเราด้วย
อืม
ครับผม
อืม
แล้วก็จะมีสินค้าใหม่ๆที่ต้องนำไปเสนอเพื่อทดแทนตัวสินค้าเก่าๆด้วย เพราะว่าสินค้าเก่าๆถ้ามันยังยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยครับเราต้องหาตัวที่ไปทดแทนเพื่อทำให้ยอดมันโตขึ้น
อืม อ่า อืมอืมอืม
ครับ
โอเค
ดูขวดจะเห็นนะคะว่าสีมันติดอยู่ปากขวด แสดงว่าอะไรคะ เขาใช้งานแล้วแล้วปิดฝา คือสีมันติดอยู่ที่คอขวดพอพอปิดฝาลงไปหมุนเกลียวปั๊บพอมันแห้งมันก็เลยติด ไม่ใช่เรื่องคุณภาพนะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องว่าปิดฝาไม่ดีนะคะแสดงว่าใช้แล้วสีมันเลอะขอบขวด ไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์แก้วหรือเครื่องสำอางหรืออะไรแล้วแต่ถ้ามันเคลอะอยู่ตรง ปากขวด มันก็เลยเปิดไม่ออกวิธีการจะเปิดให้ออกทำไง
จะได้ไม่ลืมกันครับเนี่ย
แจ็คอย่าลืมนะ แจ็คเขามีบทพูดนะมีใจตัวมีใจตัว เออวันหลังถ้าเกิดจะเวิร์กช็อปอะไร
เป็นไงบ้างครับเนี่ยช่วงนี้
ก็เรื่อยๆเงียบบ้างอะไรบ้างอ่ะ
อ่า
ตกโหลเท่าไหร่เนี่ย
ดีดีนะเฮียเนาะอ่ะ
โหลเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยแปดสิบสี่ครับเนี่ย นะ
แล้วเฮียเอามาขายเท่าไหร่
ถ้าขายหน้าร้านเนี่ยขายสี่สิบห้าบาท
อ่า อ่าเมื่อกี้ถามอ่ะเมื่อกี้ถามอ่ะ ไม่ถามทำไมไม่ถามตื่นเต้น หรือหรือหรืออะไร อ๋อมันไม่เหมือนจริงโอเคขึ้นรถเลยไป ไปลงในพื้นที่เลยเหรอไม่ใช่หรอกบางทีก็คือ นี่คือธรรมชาติไงพอเราไม่มี step ใช่ป่ะก็แล้วแต่อารมณ์ หรือแล้วแต่แล้วแต่นึกได้ พอบางทีหัวหน้าเซลล์ถามทำไมไม่พูดนึกในใจเหลือกูอ่า
ก็ เฮียดูที่คุณภาพแล้วกันครับผมของดีกับของของญี่ปุ่นนะครับเฮียอะไรอย่างนี้
อ๋อ
คุณภาพกับ
เฮียดูของคุณภาพจริงๆนะลูกค้ากลับไปดูลูกค้าสนใจคุณภาพสักที่ไหน
คืองี้เจ้เพราะว่าเออพอดีว่าคิดถึงตั้งใจจะเอา ของดีๆมาฝากพอดีว่าเดือนนี้มีโปรโมชั่น
มีอะไรเหรอ
นะคะก็คือตรงนี้พอดีมีสินค้าใหม่นะคะก็คือจะเป็นเครื่องเหลา ของ บี แอล เอ็ม ค่ะ
มันใหม่ยังไงล่ะทีนี้
ก็คือตรงนี้ของเรานะคะก็คือบอกเจ๊นิดนึงว่ามันจะแตกต่างจากของคนอื่นนิดนึง
เฮ้ยแต่ดูของหน้าร้านเจ๊ยังเยอะอยู่นะ
ไม่เป็นไรค่ะเอาไว้เป็นตัวเลือกถ้าร้านเจ๊ลงของ
มันเป็นยังไง
บี แอล เอ็ม มันจะทำให้ร้านเจ๊
อ่าฮะ
high class ขึ้นค่ะ
อาจารย์บอกว่า ไม่เอาแพงไม่บอกแพงไม่เอา มันดิจิตอลจริงๆ
แพงแต่ลูกค้าชอบใช้ค่ะ
ไม่ใช่ละตอบแบบ
ข้อข้อแนะนำในการ ทำยังไงให้ได้ใจลูกค้านะครับทำยังไงให้พวกเราขายของได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ